สวัสดีค่ะเพื่อนๆออนสาวยโสธรคนไกลแม่ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็ มา
That's enough, Joy.
อ่า พาพี่น้องมาเที่ยวนะคะเนาะ
Where is my uh
มาเที่ยวต่างรัฐนะคะ
uh my silverware?
ทุกคนขาไอมาขับรถมาเรื่อยๆ
Right
มาดู ใบไม้เปลี่ยนสี
Where's your silverware?
อันพอมาถึงครึ่งทางนะคะเนาะก็เลยพักกินข้าวนะคะเนาะหิวข้าวก็เลยพาน้องจอยไปร้านสเต็กนะคะ
So
ร้านสเต็กก็แซ่บมากค่ะพี่น้องคะแซ่บหลายแล้วก็ คุณแม่คุณแม่กับคุณลูกหิวนะคะ เพราะว่าออนตื่นตั้งแต่ตีห้า ตื่นตีห้านะคะเนาะแล้วกัน ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานสองชั่วโมง สองชั่วโมงข้าวเช้าก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะก็เลยหิว
Look at mommy.
น้องจอยก็สั่งไก่นะคะเนาะก็คือคล้ายๆไก่
Daddy, what you have? Salmon and rice.
เค เอฟซี บ้านเฮานั่นล่ะแล้วก็ คุณพ่อก็ปลาแซลมอนนะคะเนาะคุณแม่ก็สเต็กนะคะเนาะอร่อยนะคะคุณแม่กินแบบว่า
Don't you? You want try with mommy? Joy, can you move a little bit?
เกลี้ยง
That's why Daddy
คุณแม่กินแบบ เกลี้ยงจาน
get you out his way.
เลยนะคะเนาะเพราะว่าหิว
I see now.
แล้วก็บวกด้วยสเต็กเพิ่นก็แซ่บอีหลีนะคะเนาะ มื้อนี้เราไปร้านสเต็ก Longhorn บ่เพิ่นว่า อันก็ไม่ผิดหวังเนาะคุณแม่สั่งสเต็กก้อนใหญ่เลยนะคะเนาะ แซ่บป้อนลูกไปนำกินไปนำนะคะเนาะคุณพ่อก็กินช่วยนิดหน่อย แต่ว่าคุณแม่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้เนาะอยากกินแต่สเต็กนะคะเนาะคุณพ่อก็เลย อ่าตอนแรกว่าจะไปกินร้านไอ้อ่าเท็กซัสโรดเอ่อนะคะเนาะ เอ่อ แต่ว่าเพิ่นเปิดบ่ายสามโมงนะคะเนาะเอ่อคุณแม่รอบ่ไหว ก็เลยไปอีกร้านหนึ่งร้านสเต็กอีกร้านหนึ่งนะคะเนาะ ก็ปรากฏว่าแซ่บนะคะความแซ่บก็ไม่เป็นรองนะคะเนาะทุกคนค่ะ อัน มื้อนี้ก็ มาเอ่อยังไม่ถึงยังไม่ได้ไปเที่ยวไปดูอะไรเลยนะคะเพราะว่า จะต้อง หลังจากกินข้าวแล้วก็จะต้องพากันไปหาเอ่อโรงแรมนะคะเนาะหาโรงแรมหารีสอร์ทพัก
Here, look.
เอ่อว่าจะพักที่ไหนดีเนาะเอ่อเพราะว่าเรามาครั้งนี้เราขับรถไปเรื่อยๆเราไม่ได้ book โรงแรม เอาตามที่ว่าเอ่อไปถึงตรงนั้น ที่ที่เราเที่ยวอยู่แล้วก็ค่อยมา search ดูหา hotel อันนี้เราก็ได้โรงแรมนะคะโรงแรมที่คุณพ่อเพิ่น เอ่อ ได้นะคะเพิ่นตรวจเช็คนู่นนี่นั่นแล้วนะคะเป็นโรงแรม DoubleTree นะคะก็ค่อนข้าง ราคาแพงนะคะราคาแพงคืนหนึ่งก็ประมาณสามร้อยนะคะ ประมาณสามร้อยกว่ากว่าดอลลาร์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ อ่า book ไปก่อนคืนหนึ่งนะคะเนาะถ้าเกิดว่า เราติดใจเราอยากอยู่อีกคืนเราก็ค่อยว่ากันต่อไปนะคะอันนี้ก็ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะคะเนาะ เอ่อเดี๋ยวเอาไว้พักผ่อนแล้วนะคะเดี๋ยวออนสิพาไป สระว่ายน้ำนะคะเนาะน้อง